สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับทีนี้เราจะมาจัดอันดับตัวละครน่าเล่นจากเกม Genshin Impact เวอร์ชัน6.1 มาดูกันดีกว่าว่า Tier List ตัวละครในตอนนี้เป็นยังไง ตัวละครไหนน่าเล่น ตัวละครไหนเก่งน่าเปิดมาใช้งานสำหรับ tier list ในวันนี้นะครับก็จะมี Tier S Tier A Tier B แล้วก็ Tier Magic Character ตัวละครที่มีโอกาสจะได้ buff ในอนาคตจากนี้ เนื่องจากการมาของตัวละครดูริน แล้วก็สุดท้ายคือไม่ได้เล่นแล้วนะครับ อันนี้ไม่ดราม่านะครับทุกคนเอาตามการใช้งานจริงเท่านั้น ถ้ากำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือต้องนี่เลยครับ Over Top Up รับเติมเกมราคาถูกกระดกปลอดภัยไร้ปัญหา refund มากวนใจแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการ โปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจ สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line แอดหรือเติมด้วยตัวเองบนเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิป เริ่มมาตัว MC ของเรานะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าส่วนตัวไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานตัวละคร MC นะครับก็แนะนำว่าให้เป็นธาตุไม้หรือไม่ก็ธาตุไฟ ถ้าเป็นธาตุไม้นะครับผมคิดว่าก็พอใช้ได้อยู่ครับทุกคน อันนี้ในกรณีถ้าเป็นธาตุไม้นะอันนี้เนี่ยให้เพราะว่าเป็นธาตุไม้เลยนะครับทุกคนต่อมานะครับลิซ่าไม่ได้เล่นแล้วนะครับต่อมาจีนนะครับจีนผมว่าเป็นตัวละครที่เก่งเลยนะครับเป็น support ธาตุลมที่สามารถลดต้านทานธาตุได้ control สนามได้แถมยัง heal ได้อีกว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะฮะถัดมาเอมเบอร์นะครับไม่เล่นแล้วโนเอลบาบาร่าจริงๆแปะน้ำดีนะครับแต่ว่าพอต้องเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย cooldown skill ค่อนข้างนานไปหน่อยโอเคผมขอปรับนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะครับเคยชินกับการจัด tier list แบบเดิมๆไปหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนแต่หลักแล้วจะประมาณนี้นะครับ6ตัวละคร Magic Character นะครับที่คาดว่าจะได้รับการ buff ในเวอร์ชัน6.2 เนื่องจากการมาของดูรินที่บอกไปทุกคนนี่ตัวละครนี้เลยนะซึ่งส่วนตัวคิดว่าน่าจะมาเป็น sub DPS นอกสนามที่เป็น Tier S เลยนะครับเนื่องจากมีความสามารถในการลดต้านทานธาตุด้วยส่วนจะเป็นธาตุอะไรนะครับก็ใบให้เป็นสีแดงกับสีเขียวทุกคนแต่ความพิเศษเลยคือดูรินนะครับจะมาพร้อมกับ buff Magic Character นะครับที่จะช่วยให้ตัวละครเก่าเนี่ยเก่งขึ้นมาได้นะครับซึ่งผมคาดว่าช่วงประมาณปลายเดือนหรือไม่ก็ช่วงก่อนจะเริ่มต้น live patch นู่นนี่นั่นอาจจะมีการเปิดเผยเรื่องนี้มากขึ้นก็ได้นะครับสำหรับเรื่องของการ buff ตัวละครเก่าหรือ Magic Character นะหลักๆแล้วนะครับก็จะมีโมนาเวนติคีอัลเบโดฟิชโชแล้วก็ซูโคสนะครับที่จะได้ buff ในส่วนนี้ถัดมานะครับเคยะไม่ได้ใช้แล้วทุกคนแต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่บ้างนะครับในทีมที่แบบว่าต้องการการแปะน้ำแข็งดีถือว่าใช้ได้อยู่ดีโลก็ยังใช้งานอยู่นะครับแม้ว่า damage จะไม่ได้เวอร์วังมากแต่ถ้าเกิดว่าไปจับคู่กับตัวละครบางตัวนะครับก็จะช่วยให้แบบว่าเก่งขึ้นมาได้เลยทุกคนจริงๆแล้วมีอีกตัวละครหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรเซอร์ที่ผมยังไม่มั่นใจทุกคนว่าจะได้รับ buff หรือเปล่านะอย่างที่บอกเนี่ยครับว่ามันยังไม่มีอะไรตายตัวทุกคนมันยังไม่มีข้อมูลออกมาขนาดนั้นคงต้องไปรอดูนะครับว่าจะมีตัวละครไหนบ้างผมเลยคิดว่าตัวของเรเซอร์เนี่ยอาจจะ 50-50 ไปทุกคนว่าจะได้ buff หรือเปล่านะต่อมานะครับเบนเน็ตเป็น TS เลยนะครับเป็น support ที่ยังไม่ตกยุคสักทีนะครับได้ใช้งานอยู่เรื่อยๆหนึ่งเลยคือน่าจะเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับ2คือสามารถ buff ได้ แล้วก็ heal ได้อีกนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากตัวหนึ่งในเกมนี้เลยนะครับทุกคนต่อมาหนิงกวงปัจจุบันนี้เล่นได้ไหมก็เล่นได้ทุกคนเป็น damage ธาตุหิน สามารถ buff ธาตุหินได้เองด้วยแต่ว่าก็ <laughs> ทุกคนธาตุหินปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยไม่ค่อยผลักดันเท่าไหร่นะถัดมาเปยโตใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ทุกคนอยู่ในทีมที่ต้องการ damage ไฟฟ้าที่ค่อนข้างถี่หน่อยต่อมาเคอร์ชิงก็อยู่ใน tier เดียวกับพวกดีลุกทุกคนเป็นตัวละครถาวรเนาะก็ใช้งานได้ดีถัดมาเซียงหลิงนะครับ S อยู่แล้วในอนาคตจากนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เซียงหลิงแล้วนะครับทุกคนแต่เปลี่ยนไปใช้ดูรินแทนแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีดูรินนะครับก็สามารถใช้เซียงหลิงได้นะครับทุกคนเพราะว่าตัวของดูรินเนี่ยมีข่าวแว่วมาว่าตัวละครนี้จะเป็น damage ไฟนอกสนาม 5 ดาวตัวแรกในเกมนะครับที่น่าจะมาทดแทนในส่วนของเซียงหลิงนั่นเองต่อมาชงหยุนไม่ได้เล่นแล้วทุกคนก็คือมันใช้งานได้เว้ยแต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนื่องจากมีตัว damage น้ำแข็งตัวอื่นอยู่ในทีมแล้วแต่ถ้าเกิดว่าช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับใครที่คิดว่าอยากจะ main น้ำแข็งนะครับชงหยุนก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ได้แย่เลยนะครับในช่วงต้นเกมต่อมาซิงฉิวผมว่าก็ใช้ได้ดีอยู่มีทั้งโล่ดาบน้ำนะครับแล้วก็การแบกน้ำก็ไม่ได้แย่เลยทุกคนถือว่าทำได้ดีมากๆถัดมาชีชีไม่ได้เล่นแล้วนะครับทาดาเกียก็ไม่ได้แล้วเช่นกันต้องขออภัยคนที่ main ชายด้วยนะครับทุกคนแต่เรื่องของ cooldown มันทำให้การเล่นมันเรียกว่าอะไรอะไม่มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับต่อมาไดโอน่าผมว่าใช้ได้ดีนะสามารถแจก buff ได้ด้วยนะครับใน C6 แถมยังมีโล่อีกนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องตัวหนึ่งเลยต่อมาจงหลีก็ต้องเป็น TS อยู่แล้วนะครับเนื่องจากโล่ลดต้านทานได้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่หน้าตู้ด้วยนะครับทุกคนใครยังไม่มีตัวโล่ดีๆให้นำจงหลีเลยนะครับซินหยานไม่ได้แล้วการยูผมว่า damage มันถูกลดลงมาจากตัวของสเกิร์กด้วยนะ <laughs> คือสเกิร์กมาแบบว่าทำให้ damage ตกฮวบเหมือนกันนะครับเอาจริงใครที่ชื่นชอบตัวละครนี้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับแต่ว่า damage อาจจะช้ากว่าสเกิร์กมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงเนาะถัดมาเซียวก็ยังพอเล่นได้ทุกคนแต่เนื่องจาก damage ลมมันยังไม่ได้มีตัวละครมาเปรียบเทียบชัดเจนนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยตัวละครล่าสุดน่าจะเป็นเจสกานะครับก็ไปเน้นทางกระจายธาตุต่อมาฮูเต๋าปัจจุบันมี2ตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆนั่นคือตัวของมาเวกาแล้วก็ตัวของ Arlecchino ส่วนฮูเต๋าผมว่า มันก็ได้อยู่ทุกคน damage แสนก็ได้อยู่อาจจะไม่ได้ถี่เท่า พูดยากกว่าทุกคนโอเคยอมตัดใจนะครับเอามาเองละกันคือ damage แสนทำได้ไว้ทุกคนแต่ปัจจุบันเนี่ย damage แสนมันคือ damage พื้นฐานแล้วนะครับที่ตัว DPS เก่งๆนี่ควรทำได้ฉะนั้นแล้วมันคือเรื่องของความถี่แล้วนะครับต่อมาโรซาเรียเล่นได้ทุกคนผมว่าเป็นตัวละคร4ดาวที่เก่งมากตัวหนึ่งในเกมเลยนะใครที่ขาด damage เนี่ยเอามาใช้เป็น damage หลักได้เลยนะครับทุกคนแต่อาจจะไม่ได้เวอร์เท่าตัวละครอื่นนะโอเคผมปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อจะให้มันชัดเจนมากขึ้นนะต่อมานะครับยันเฟยเป็นตัวละครทางเลือกเหมือนกันนะครับ damage ธาตุไฟถือว่าใช้ได้เลยต้นเกมถึงกลางเกมนะครับใครไม่มี damage ธาตุไฟแล้วได้ตัวละครนี้มาปั้นใช้งานได้เลยนะครับต่อมายูล่าอันนี้ลำบากใจเหมือนกันนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ย damage กายภาพผมไม่ได้เล่นแล้วนะทุกคนถัดมาคาสึฮะนะครับ TS อยู่แล้วทุกคนแม้ว่าปัจจุบันจะแทบไม่ได้ใช้งานแล้วก็เถอะนะฮะเนื่องจากการมาของตัวละครเฉพาะทางหลายๆตัวนะครับที่ มีตำแหน่งอยู่ในทีมของตัวเองเลยนะครับทำให้ตัวละครอย่างคาซึฮะที่ไปได้หลายทีมเนี่ยไม่ได้เอามาใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าก็เก่งอยู่นะครับทุกคนสามารถกระจายธาตุได้ control สนามได้เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่นำว่าให้มีติด ID ไว้ต่อมาอายากะอายากะนี่เหมือนกับหูเต๋าเลยทุกคนเป็น damage ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆนะครับแต่ว่าด้วยการมาของตัวละคร gen ใหม่ที่ค่อนข้างจะทำ damage ได้แรงแล้วก็ถี่มากกว่าแม้ว่าจะมีการเปรียบเทียบกันนะครับผมเห็นในข้อมูลมีการถามถึงเรื่องของสเกิร์กับอายากะว่าตัวละครไหนทำ damage ได้ดีกว่ากันในกลุ่มดาวที่อาจจะเท่ากันหรือไม่ก็แตกต่างกันแต่ปรากฏว่าตัวของสเกิร์นี่ก็ทำได้ดีกว่านะครับในหลายความหมายเนาะถัดมานะครับโยอิมิยะ damage ก็ดีกว่าตัวของนิลุกอยู่นะทุกคนเพียงแต่โยอิมิยะเขามีปัญหาคือล็อกเป้าหมายทีละเป้าหมายนะซึ่งทำให้การเล่นแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างจะลำบากว่าตัวละครอื่นเนี่ย damage จะเป็น AOE ซะเป็นส่วนใหญ่ถัดมาซายุไม่ได้ใช้แล้วนะครับทุกคนแม้ว่าน้องจะเป็นตัวกระจายแล้วก็สามารถ heal ได้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะต่อมาไรเดนผมว่าก็ยังเป็น S อยู่นะครับเป็นทั้ง Sub DPS Support แล้วก็เป็น DPS ได้นะหรือเป็นตัวละครที่มีความยืดหยุ่นมากๆตัวหนึ่งในเกมนี้เลยนะครับทุกคนต่อมาซาร่านะครับอันนี้ผมให้เพราะว่าเป็น buff ของเจ้าตัวเลยนะในการเพิ่มความแรงคี 60% เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆนะครับแล้วก็ยิ่งเหมาะเข้าไปอีกที่เกิดเอาไปเล่นในทีมของไรเดนต่อมาโคโคมิผมว่าโคโคมิเนี่ยน่าเล่นมากขึ้นนะครับจากการมาของตัวละครหลายๆตัวโดยเฉพาะตัวของเหล่ามาใครที่อยากได้ตัวละครมาช่วยแปะน้ำผมคิดว่าโคโคมิเป็นหนึ่งตัวเนี่ยที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนถัดมาเอลอยอันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะต่อมาโทมะผมว่าอยู่ใน choice ที่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นทีมเบอร์เจียนอันนี้แนะนำจริงๆทุกคนโทมะกับเบอร์เจียนเป็นอะไรที่ perfect มากๆนะครับต่อมาอิโตะผมให้เป็น TS เลยนะครับเป็น damage หินไม่กี่ตัวในเกมนี้ที่ยังใช้งานได้จริงอยู่แล้วก็ damage เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะฮะแต่อาจจะมีเรื่องการปั้นตัวละครนะครับที่ต้องลงไปละเอียดนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าตัวละครนี้ใช้หลายอย่างมากเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวละครมันเก่งต่อมาโกโร่นี่ก็พอกันเลยทุกคนเป็นตัวละครน่าจะไม่กี่ตัวในเกมนะครับที่มีการ buff พลังป้องกันถัดมาเชนเหออันนี้เอาไว้ buff ตัวละครธาตุน้ำแข็งนะครับปัจจุบันก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่ามีตัวละครไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถ buff ธาตุน้ำแข็งได้ถัดมายุนจินนี้ไม่ได้ใช้แล้วทุกคนถัดมานะครับตัวของยาเอมิโกะก็เป็น damage ไฟฟ้านอกสนามนะครับเป็น gen เก่าแต่ว่าก็ยังพอคาดหวัง damage ได้อยู่บ้างนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราปั้นมาดีๆต่อมาอายาโตะเป็น DPS ธาตุน้ำนะครับที่ใช้คำว่าส่วนตัวอยากได้เหมือนกันนะครับและยิ่งใครปลดกลุ่มดาวสูงเนี่ยตัวละครเนี่ยก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะฮะต่อมาเย่หลานนี่ก็เป็น S เลยนะครับทุกคนเนื่องจากเป็น damage น้ำนอกสนามที่มีหยิบมือภายในเกมนี้นะฮะแล้วก็แทบจะขาดไม่ได้แล้วนะครับในทีมปัจจุบันต่อมาชิโนบุผมให้ S เลยนะครับทุกคนเป็นตัวละครสีดาวไม่กี่ตัวในเกมนะที่ผมมองว่าเอามาใช้งานกับทีมไหนก็ถือว่าทำได้ดีไม่ได้แย่เลยนะครับยิ่งพวกทีม Hyper Bloom แบบนี้ตัวละครนี้จากที่เรียกว่าอะไรนะจากจุดต่ำสุดเด้งมาจุดสูงสุดได้แบบยาวๆเลยนะครับขาดไม่ได้นะครับในทีม Hyper Bloom ถัดมานะครับเฮโซก็เป็น damage ทางเลือกเหมือนกันนะครับเป็นตัวละครสีดาวธาตุลมที่ถามว่าเก่งไหม ก็เก่งพอสมควรนะครับถ้า damage แสนได้ในตัวละคร4ดาวเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวทำได้นะครับทุกคนต่อมาที่นาริก็อยู่ใน tier ที่ก็ใช้ได้ทุกคนแต่อาจจะไม่ได้เวอร์มากขนาดนั้นตัวของที่นาริก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำให้ลองใช้งานต่อมาคอลเล่นะครับอันนี้ก็แปะไม้นอกสนามได้ดีอยู่นะครับแต่อาจจะทำได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะทุกคนแล้วก็เรื่องของรัศมีเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับต่อมาโดริ <laughs> ไม่เล่นแล้วนะครับโดริไซโน่ผมว่าก็พอใช้งานได้อยู่นะครับแต่อาจจะมีความเจาะจงเฉพาะบ้างนะครับเนื่องจากตัวละครนี้ที่เกิดจะเล่นให้เก่งเลยเนี่ยต้องเล่นทีมเฉพาะนะครับไม้ไฟฟ้าเท่านั้นต่อมาแคนเดตเสียดายมากเลยทุกคนแคนเดตไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับแต่ส่วนตัวชอบดีไซน์มากเลยนะต่อมาโอ้นี่เลยทุกคนผมให้เป็น S ได้ไหมอ่ะเนื่องจากปัจจุบันนี้บูมค่อนข้างจะฮิตมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูมบอดี้ฟูลคอหรือว่าลูน่าบูมนะครับปัจจุบันนี้ยอดขึ้นมากๆนะทุกคน นาฮิดะนะครับขึ้นมาเลยทุกคนแม้ว่าจะมีความเคลือบแคลงใจนะครับระหว่าง2ตัวละครที่เป็นปัจจุบันอย่างเหล่ามากับนาฮิดะว่าตัวละครไหนเก่งกว่ากันนะครับใครทำหน้าที่ดีกว่ากันในเรื่องการแปะไม้แต่ส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะผมคิดว่าเหล่ามาทำได้ดีกว่าแต่อาจจะเพราะเป็นตัวละครใหม่ด้วยทุกคนการใช้งานมันเลยง่ายกว่ามากแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการ buff หรือว่ากลุ่มดาวเข้ามาเกี่ยวข้องส่วนตัวก็ยังคิดว่านาฮิดะในกลุ่มดาว2นี่ถือว่าเก่งมากๆอยู่นะครับต่อมาเลล่าอุ้ยแปะน้ำแข็งให้ดีนะตัวเนี้ยเป็นตัวละครโล่ทางเลือกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวโล่ในเกมถัดมาวอนเดอร์ก็เป็น damage ธาตุลมอีกตัวภายในเกมนะทุกคนที่ พอๆกับเซียวทุกคนถามว่าเก่งไหมเก่งอยู่นะครับแต่อาจจะต้องพึ่งตัวละครอื่นๆด้วยนะฮะถัดมาฟารุซานนี่ก็เก่งนะทุกคนเรื่องของการ buff เนี่ยถ้าเกิดใครไม่ได้มีตัวของจีน C4 นะครับแนะนำว่าปั้นฟารุซานเล่นจะดีกว่าทุกคนเพราะว่าฟารุซานนะครับสามารถลดต้านทานธาตุลมได้เหมือนกันต่อมาออยทัมผมให้เป็น TS เลยนะครับก็ยังเป็นตัวละครธาตุไม้ตัวภายในเกมนี้ที่เก่งมากๆนะครับทุกคนเป็น main DPS ธาตุไม้ต่อมาเหยาเหยาส่วนตัวใช้งานเหยาเหยาบ่อยมากนะครับเนื่องจากน้องฮิวได้ถี่มากๆแปะไม้ได้ถี่ฮิวก็ทีอีกนะครับใครที่เล่นในทีมพวกบูมบอดี้ฟูลคอหรือว่าลูน่าบูมแล้วรู้สึกว่าตัวละครมันตายเร็วแนะนำว่าใส่เหยาๆไปเลยนะครับน้องช่วยฮิวได้ดีมากๆถัดมาเดฮายาโอ้โหเดฮายาพูดยากนะทุกคนเป็นหนึ่งในตัวละครทางเลือกนะครับผม damage ส่วนตัวนี่ก็ถามว่าได้ไหมพอได้ทุกคนแต่อาจจะยังนะ <laughs> อาจจะยังนะครับแม้ว่าผมจะมี C2 ก็เถอะแต่ damage ก็ยังสู้ตัวละครใช้คำว่าตัวละครเก่าบางตัวยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะฮะต่อมามิกะไม่ได้ใช้งานแล้วทุกคนอาจจะเพราะว่าไม่ได้เล่นทีมกายภาพด้วยแหละนะครับต่อมานะครับหมอไปเป็นตัวโล่ที่ฮิวได้ด้วยนะครับเป็นโล่ท่านไม้ฮิวได้ด้วยเพราะว่าเหมาะมากเลยนะครับในทีมของเรามาถัดมาคาเว่นะครับปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้วทุกคนต่อมานะครับเคียระก็เป็นตัวโล่เหมือนกันทุกคนเป็นตัวโล่ธาตุไม้อันนี้ก็เป็นทางเลือกเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการตัวโล่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้ตัวละครไหนดีถัดมาเลเน่ เรเน่เป็น damage ไฟนะครับเป็นชาร์จยิงเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวที่ 2 ในเกมนะครับที่มี damage ที่ค่อนข้างแรง ถ้าเกิดเล่นตัวเดียวอะไรอย่างนั้น ต่อมานะครับเลเน็ตผมไม่ได้ใช้งานเลยอะจำได้ว่าตอนนั้นตัวละครขายมาพร้อมกันเลยนะครับพี่น้องนี่เลย <laughs> พี่น้องไปอยู่ด้วยกันนะครับถามว่า damage มันแย่ขนาดนั้นหรอก็ไม่ได้แย่ทุกคน แต่ด้วยความที่มันมี damage ตัวอื่นที่ดีกว่าอยู่นะครับก็เลยไม่ได้เล่นแล้ว ต่อมาเนเวเลตนะครับเป็น S แน่นอนทุกคน damage ธาตุน้ำที่ พอทุกสถาบันก็ว่าได้นะครับ ต่อมาไรซ์ลี่นะครับเป็น damage น้ำแข็งนะครับที่ จะบอกว่าดีได้ไหมก็พอๆกับอายากาทุกคนอยู่ในที่ที่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ต่อมาฟูรินะเป็น S เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบ3ตัวนี้นะครับทุกคนฟูรินะซิงฉิวแล้วก็เย่หลาน ส่วนตัวให้ตัวของฟูรินะเนี่ยใช้งานได้ง่ายที่สุดนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงมากที่สุดเช่นกันแม้ว่า skill นะครับจะใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็จำเป็นมากๆในปัจจุบันนะครับ เนื่องจาก content บาง content หรือไม่ก็บอสบางตัวเนี่ยมันบังคับเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณใช้ฟูรินะคุณจะผ่านได้ง่ายขึ้นมากๆ ฉะนั้นแล้วก็แนะนำเลยนะครับฟูรินะใครยังไม่มีเรียนรอบหน้าห้ามพลาดเลยนะครับทุกคน ต่อมานะครับชาร์ลอตไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ต่อมาเป็นนาเวีย นาเวียเป็น S เลยนะครับเป็น DPS ธาตุหินไม่กี่ตัวภายในเกมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ปั้นยากอีกหนึ่งตัวภายในเกมนะครับ เนื่องจากต้องหาหลายๆค่ายกับตัวละครนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครปั้นดีหน่อยบอกเลยว่านาเวียตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ damage ธาตุหิน ต่อมาเชฟดูดนะครับเขาจะเหมาะอยู่ในทีมที่เป็นทีม overload โดยเฉพาะเลยนะครับ เนื่องจากเป็น buff เฉพาะทาง ถัดมาเซนหยุนเซนหยุนนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นตัวละครที่มา buff ในเรื่องของ damage พุ่งลงมาโจมตีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบตัวละครอย่างพวกวาเลซ่าเซียวหรือไม่ก็ตัวละครอื่นนะครับที่เน้น damage พุ่งลงมาโจมตี ใครที่ชื่นชอบ combo แบบนั้นก็เปิดตัวของเซนหยุนไปเล่นคู่กันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเจหมิง เจหมิงผมว่า damage ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เป็น damage ไฟให้ทุกคน แต่ถ้าจะให้ดีนะครับเอาไป combo กับอาจารย์เซียนหยุนบอกเลยว่า damage ดีมากๆนะครับ ถัดมานะครับ Arlecchino เป็น S อยู่แล้วนะครับ ใครที่กำลังอยากได้ damage ไฟแรงๆใช้ได้ยาวๆ ผมคิดว่า Arlecchino น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะครับ ต่อมาคอลีน damage ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ แต่อาจจะไม่เท่าฟินนะเซกวินเซกวินก็เป็นตัว heal ทางเลือกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบตัวละครอย่างเช่นคอลีนหรือว่า Arlecchino ตัวละครอย่างเซกวินนะครับที่มีการ heal แล้วก็มีการเล่นเกี่ยวกับบวกบรรทัชีวัน ผมคิดว่าเอามาเล่นคู่กันได้ดีมากๆนะครับ ต่อมาเซโทสไม่ได้เล่นเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นเอมิลี่ เอมิลี่ก็ยังเหมาะอยู่นะครับในที่ที่เป็นแบบว่าตีไฟกับไม้อะไรอย่างนั้น ช่วยเล่นกับทีมที่เป็น combo ติดไฟได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลซ์ลี่ละลาย หรือไม่ก็ตัวของคินิสก็เล่นคู่กันได้อยู่นะครับ ต่อมานะครับโมลานี่ โมลานี่เอาจริงส่วนตัวคิดว่า damage น้ำค่อนข้างช้าไปหน่อยนะครับ ถัดมาคาชินะนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องเจอกับศัตรูที่ต้องใช้วิญญาณราตรี เมื่อก่อนเนี่ยตอนยังมีตัวละครน้อยๆอยู่ก็ต้องใช้ตัวละครนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเอาชนะไม่ได้สักตัวนะครับ ต่อมาคินิชเอา damage แสนมันก็ทำได้ดีอยู่ทุกคน พูดยากเลยนะฮะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มีตัวที่ทำ damage ได้ดีกว่าและเก่งกว่าออกมาแล้วนะครับก็ต้องจำใจเอาคิดลงมาเองนะฮะถัดมาเชลเนนเป็น S เลยนะครับลดต้านทานได้หลายธาตุเหมาะจะไปเล่นหลายทีมมากๆนะครับตัวละครนี้ต่อมาเชสกา damage ธาตุลมนะครับที่น่าจะเป็นตัวละครล่าสุดนะครับที่เป็น damage ธาตุลมแต่ถ้าถามว่าสุดไหมก็ยังไม่สุดนะครับเพราะว่าเชสกาเนี่ยเป็นเรื่องของการกระจายธาตุต่อมานะครับโอโรรอนตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่มาแปะไฟฟ้าได้ดีแต่ปรากฏว่าแพ้ฟิชเชลทุกคน <laughs> ผมมาใช้ฟิตดีกว่ามากๆนะครับต่อมามาวิก้านะครับเป็น TS อยู่แล้วนะครับ damage ไฟตอนนี้ต่อมาเซียรีเป็น S อยู่แล้วนะครับลดต้านทานได้แถมยังมีทั้งโล่มีทั้งแบนน้ำแข็งอีกคือเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆนะครับตัวละครนี้ถัดมานะครับล้านเหยียนผมไม่ได้ปั้นใช้งานเลยทุกคนแล้วก็ตัวละครนี้นะครับมิซุกิก็พอใช้งานได้อยู่แต่ก็ <laughs> คือมันขึ้นอยู่กับเกมในช่วงนั้นจริงๆทุกคนมันมีช่วงหนึ่งที่เกมไปเน้นเกี่ยวกับการกระจายธาตุตรงนี้นั่นแต่ก็มาแค่แป๊บเดียวจริงๆสงสัยเห็นว่ามันไม่ work มันก็เลยกลับไปเล่นเรื่องปฏิกิริยาปกติแทนนะฮะต่อมาวาเลซ่าเป็น S อยู่แล้วนะครับเป็นตัวละคร damage ไฟฟ้าก่อนที่ฟินจะมานะที่ผมมองว่าเก่งมากๆในเกมนี้อินซานบอกว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากเลยนะในตอนนั้นจะไม่ผิดมีคนบอกว่าจะแทนที่เบนเน็ตแต่ผมคิดว่ามันแทนกันไม่ได้จริงๆว่ะเบนเน็ตก็ยังเก่งในแบบของเบนเน็ตอยู่นะครับต่อมาเอสคอเฟียนะครับนี่เลยใครที่ชอบเล่นทีมแช่แข็งขาดตัวละครนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากแปะน้ำแข็งได้ดีฮิวได้แรงอีกด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นอีฟ่าโอ้ย <laughs> อีฟ่ามานี่เลยตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวละครนี้มันเก่งเว้ยเน้น damage การกระจายนู่นนี่นั่นแต่พอไปใช้เองแล้วมันไม่ work <laughs> คือมัน damage มันไม่ได้เวอร์นะทุกคนแต่ก็พอใช้งานได้อยู่ถัดมาสเกิร์นะครับไป S อยู่แล้วทุกคนเป็น damage น้ำแข็งที่เก่งมากๆณปัจจุบันนะครับแต่อาจจะมีเรื่องของการวน skill ที่ค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรมันเหลื่อมๆกันหน่อยทุกคนถ้าเกิดว่าในช่วงที่เราบริหาร cooldown ไม่ดีตัวละครยืนตีกายภาพแน่นอนต่อมาดาเลียไม่เล่นเลยทุกคนต่อมาอินิฟ่าเป็น S อยู่แล้วนะครับเนื่องจากปัจจุบัน damage ไฟฟ้านอกสนามที่สามารถแปะไฟฟ้าได้ทีเก่งนี่ค่อนข้างหายากนะครับไม่ค่อยมีออกมาแล้วก็อินิฟ่านี่ถือว่ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีทุกคนทำ damage ไฟฟ้านอกสนามก็ได้แถมยังแจกโล่ให้กับทีมได้อีกด้วยนะครับต่อมาเหล่าไม้นะครับโอ้โหแปะไม้ก็ดีนะครับทำ damage ก็แรงแถมยังทำให้พวกมะเฟืองนี่คีได้อีกนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะปัจจุบันนี้นะครับทุกคนต่อมานะครับน้องไอโน่ผมว่าเป็นตัวละครมามืดเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าตัวละครนี้น่าจะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแต่กลายเป็นว่าในทีมของเหล่าไม้นะครับที่ทำ damage เป็นวงกว้างแบบนั้นน้อยตัวมากๆนะครับที่จะสามารถแปะน้ำที่มีรัศมีกว้างได้ขนาดนั้นแต่ว่าน้องไอโน่ทำได้นะครับแล้วก็ตัวของฟินเป็น S อยู่แล้วนะครับทุกคนเป็นตัวละคร damage ไฟฟ้าที่ปัจจุบันนี้ใครมีสามารถผ่าน content ได้แบบสบายๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็แน่นอนว่าเนเฟอร์ด้วยเหมือนกันนะครับทำ damage ได้ดีมากๆแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยจาโฮด้านะครับจาโฮด้าเป็นตัวละครใหม่เหมือนกันนะครับที่คาดว่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจับตามองสุดๆไปเลยในทีมต่อจากนี้เนื่องจากเจ้าตัวนะครับตามความสามารถที่มีข้อมูลหลุดออกมานะครับคือสามารถลดต้านทานนี่นั่นได้แต่ยังไงซะก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับตอนที่ตัวละครเข้าว่าตัวละครนี้จะได้ใช้งานมากน้อยแค่ไหน โอเคก็จบไปแล้วนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด 36 นาทีด้วยกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัดออกมาเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน TA ก็จะมีไม่กี่ตัวนะครับที่รู้สึกว่าสามารถใช้งานได้จริงในปัจจุบัน ส่วน TA ก็จะเป็นตัวละครทางเลือกนะครับ มีทั้งตัวละคร damage หลัก ตัวละคร support สามารถไปเลือกใช้งานได้เลยนะฮะ แล้วก็ B เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่รองลงมาอีกทีหนึ่งอยู่ในกรณีที่ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมไม่มีตัวละครพวก5ดาวเก่งๆอะไรอย่างนั้นก็สามารถเลือกมาใช้งานได้ ส่วน Magic Character ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นตัวละครที่รอ buff ในอนาคตจากการมาของดูริน ส่วนของเรเซอร์ไม่แน่ใจทุกคน 50-50 แล้วก็ตัวละครที่ไม่เล่นแล้วก็ตามนั้นเลยนะครับ มีตัวละครผมว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะไม่เยอะของผมประมาณนี้ของเพื่อนประมาณไหนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือดีๆแนะนำนี่เลยครับ Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหา refund มังกรใจแน่นอน ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปขอบคุณที่ดูจบมาทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.